มันอยากได้ซะเงิน มันอึดมันอยากซะ บริตูนจักเม็ด
บ่พลาดแล้วได้แน่นอน
ว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็ให้เฮาอยู่เด้
ไอ้เอาว่าเป็นนะเจ้า
มันสูปึก
บ่เคยฝันเห็นผีเนาะ
หึ
ผีจะไงมาขอเรียกกับคนวันนี้
เอาผีเละขอเรียกน้ำเจ้าบ่เนี่ยว่า
เนี่ย
เอาควาจังไหนเจ้าบอกผีบ่หั่นน่ะ
บ่แล้ว
นะบ่บอกผี
บอกจังไดเจ้า
นี่จะตีนทีมเดียว
นี่กินดีพี่
โอ้ยคันมันถือตาคอยตาคอยมันสิได้ไปหดโรงพยาบาลพุ่นแล้ว
ขี่ไปไปถือย้ายบ่บัดเนี่ย
เออ
ว่า
ก็นอนอยู่เนาะ
บ่เป็นล้อถีบเมียสิว่าบ่ใหญ่อัน
บ่บ่แม่นถีบเด้ มือเบี้ยงแล้วลอยแม่นบ่แล้วข้างซ้ายแม่นบ่เออข้อยก็นอนอยู่ทั้งที่แม่นบ่
ยันออกไป อ่า อ่า อ่า
ธรรมดา เราเรานอนอยู่ทั้งพุ่นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอืม
อืม
บ่จะ คันนอนทั้งที่มันไปเหยียบบอนเรานะ
พระ สามองค์เนาะ กับเมสซี่
หืม นั่งเดี๋ยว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 ฟังความฝันพ่อใหญ่อ้วนก่อนบัดนี้
เมสซี่ สามคน
เออ
อันพระกับสามองค์
เออ
มายืนอันนั่งอ้อมข้างอยู่เนาะ ว่าว่าขอแรกก็เห็นจังซี่ล่ะ
<laughs> โอ้มาขอมาขอเรื่องเจ้า
ห่วย เออ
อืม
ผีไหนมาขอทุกคนเถอะตีนจีบอ่ะ
อืม
เสด็จล้มเลยล่ะ
ตีนถีบมือบดฟาดงอแขนก็อยู่แขนก็ลอยบดเนาะ กัน ไปตึงไว้กันบ่ว่ากันคืนสิม่วนกันอยู่ตัว
โอ้ย มาเลขเฮาแล้วยาย
หืม
อืม
มาเลขเฮาแล้ว
อืม
พระเจ็ดเมสีสี่
เออ
สามองค์ นั่น
อืม
คือดิ
อืม เจ้าเป็นหนังเจ้าจังมันเป็น
มาเลขเฮาแล้วดิ
กะกำปั้นกะกำพ่อแม่นบ่ล่ะ
อ่ากำกำปั้นพร้อม
เออใส่ทั้งนี้เอากะกำตัวเวียงนั่นเวียงลอยแหม่
อ่าบ่ปล่อยเทีย
ใส่ <laughs> ใส่นี่ข่อยแม่เนาะโอ้เพราะว่ามันไข้ขึ้นกับหม่องเนาะแล้วยานวดนวดกลางคืนเนาะ
อืม ใช้อยู่บ่ศูนย์
อืมกูคือเหลียวเห็นหน่อยเถอะเนาะสร้างแม่นกลางคืนแต่รอดจนข่อยว่าพุ่นแล้วในใจข่อย จังไดจังมาตีกันจังแก้วข่อยคิดว่าเราอันปวดขาว่ามันเรา ว่ามันข่อยบ่คันขาให้นะบัดตื่นมื้อเช้ามาแล้วว่าห่วย
อืม อืม
คนฝันเนาะว่าซั่น ฝันจังไดก็สิฝันคักฝันแน่ห่วย
อืม ตอนจะได้ตีกัน
แม่ชีจังไดมากับพระมา สิมาขอเลขน้องข่อยแม่ว่าซั่น
อืม มีสีสามพระสามตี
โอ้
อืม
โอ้ยแม่ชีมาจังไดสิมาขอมาขอเลขน้ำคนว่าซั่น
พระพระนี่เป็นพระนี่แต่เก่าเขาตีรู้ว่าเสาเขาตีเป็นเจ็ดเนี่ยบ่ยาย
เออ
พระนี่เขาตีเป็นเจ็ด
คิดเลยพระ
มาที่นี่เมสีนี่ ก็ต้องตีเป็นสี
ไม่ยิงเนาะ
อย่างงี้อ่ะ
อืม
ตีเป็นสี แต่ย่างละสาม
อืม
เนี่ยบ่ขนาด
บ่มันเขาเลย
พระ สามให้เบิ้ลเขาเรียกอันพ้น จอมปลวกเขาบ่ยาย
จังหวานเดียว
ที่เหตุให้มันถึงตอนบัดที่นี่
<laughs> เขาอยู่เนี่ย เลขนี้อืม
เจ็ด สี่สาม
อืม
ฝันกักฝันแน่เลยเนาะ
อืม
โอ้เขาอันนี้เนี่ยวะเจ็บคักแต่บาดนี่วะ
เจ้าพานั้น ช่วงไหนเนี่ยวัน
โอ้ยฟันมันขึ้น
ช่วงตะเวนหรือช่วงไอ้ไกล
ขึ้นก่อน
ไว้
เที่ยงคืนไป
ช่วงกันสิแจ้งนี่เนาะ
บ่ก่อนจะแจ้งบ่
อืม
เลาะเลาะนี่ละเลาะตีสามกูกว่านี่ละ
อืม
เรา ฝ่ามือดึกข่อยบนฝ่ามือเรากำปั้นเบิดเฮียเบิดแหงหุ่นเด้
กำปั้น
บ่แม่นธรรมดาเด้คือเบิ่งข่อยว่า
ไป
เงา
ตีนยันแล้วเนาะตีนยัน
เงาแขนข่อยไข่เนาะเจ้า
อ่า ใครอยู่บ่อนคือพ่อย้ำใจให้เนาะ
โอ้ยคันมันไปฉีดวัคซีนมาใหม่บ่
อ่า
ยันเด้
ย่านเอาคืนอยู่เนาะ
เอ้ย จะกี่จังไดเด้อบนหันน่ะ โอ้ยโอ้เจ็บบักคักนึงเนาะเจ้า
เออ ห้อยเจ็ด เจ็ดสี่สาม
เจ็บคักเจ็บแน่เนาะ
มีสิทธิ์เด้อเจ็ดสี่สามเนี่ย
อืม
พระเจ็ดมีสี่สี่มาอย่างละสามองค์ อ่าแม่ชีกับสามพระกับสามเป็นบ่
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเราเว่าข่อยฟังเราบ่ว่าพระเด้เราว่าแต่แม่ชีไหนมาขอเรียกน้ำก้นหน่อยท่าน
โอ้
เราว่า
มานั่งนบขอเลยบ่เนี่ยบัด
มันนั่งกันอ้อม ลูกโค้ง ลูกขวาวะ
เออ ขอเลขแน่ที
อืม ไม่เด็ก เดี๋ยวมาใส่ กูว่าผีซะหรอก
อ่า
เลย ตีนเทือบ ห้วยดังเพิ่มรวดเนาะ
เออ
มีดังบักแห้งเราเจ้า
จนเสด็จเนาะ
อืม ผู้
บ่ดังค่อยเดียว
ผู้ห้องเพิ่นเมสีบัดเนี่ย
เออ
มันไม่เงี้ยถึงมีห้อง ตีตี
โอ้นี่วะ
โอ้ย
เรียกกูจังฉบับนี่วะ ว่าที่โธ่ว่ากูคือศูนย์คักแก่หันนี่คุณเราคอย มันขึ้นข่อยก็ว่าเนี่ย
เออ
ข่อยเจ็บเด้
ว่าก็เจ็บแล้วนะตีกันเนาะบ่เจ็บไหน
จังไดจังใส่บักแกงแก่ดังตึมรถเนาะ
เออ ไม่ไม่อย่าลืมร้องมึงเด้อยาย
อืม
มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะมาแล้ว
อืม
เพิ่นมาย้ำให้เด้อนั่นแต่ว่าเพิ่นไปย้ำให้ยายอ้วน
จังว่าเนาะ
ย้ำให้เด้อนั่น เจ็ดสี่สามนี่นั่น
ว่าข่อยก็วางซั่นล่ะ ข่อยว่าเลขมันมาตัวใดข่อยว่า
มาสามตัวเด้อนั่น พระสามเมสีสามก็ตีเป็นสาม
มันเป็นเจ็ดเด้พระเนาะ
เมสีเป็นสี่พระเป็นเจ็ด
อันเว้าพื้นข่อย
สามสามสี่เจ็ด
ข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เจ็ดสามสี่
ลัทธิข่อยนี่ ว่า ข่อยฝันบางงวดมันออกกัน เขาเจ้าซื้อหาซื้อบ่ได้เนาะอันรถไถแม่นบ่
อ่ารถไถ
ข่อยว่าซ่านข่อยเป็นบ้านเล็กที่ข่อยก็หาข่อยก็ว่าอยู่เด้ล่ะแม่
เออ งานอยู่งานอยู่
อืม มันก็เข้ากันปานนั้นตัวเก้าหาแม่นบ่
เออ
เฮาบ่ได้มันเป็นจังไดจังบ่ได้ซั่นนี่อัน
เขาบ่ซื้อไหม
โอ้ ก็ยังว่าอยู่โอ้ยคันพากูไปเอาบัตรใดก็บ่ซื้อจังซี่กูก็เลยบ่อยากมันหรอกเว้ยว่าซั่น
คือเมียแต่หน้าบัดนี้เตี้ย
อืมข่อยว่าไอ้ลีแล้วล่ะ
อ่า
ว่าจะฮีแล้ว กูก็บ่มันถึงน้องบาทนี่ว่าซั่นดอก
เขาเบียงบ่ซื้อเตี้ย เขาบ่ขาย
โอ้
เรียกบ่ซื้อ
ได้กระบาดเก่าอยู่นี่ว่าซั่นดอก
เออบัดไหนก็บัดเขาอยู่ถือตั้งแต่ตัวเขาอั้นเนาะ
โอ้ย
ถือแต่ตัวเขาบ่ขาย
ว่าสิว่าโอ้ยยายหมอแล้วบาทนี่เอาใส่ซะนี่สามสี่พันนี่ได้คักอยู่บ่ว่าตะเกียนเนี่ย
เออ ได้คักแน่ซะเตี้ย
โอ้ยมีแต่ว่าเรียนร้อยสองร้อยอยู่นี่ห่วยกูคือจะเป็นจังไหนนอหันนี่วะ
กูจะไปคืนเดี๋ยวนะเตี้ย เจ็ดเนี่ยบ่ยาย
เออ
พระนี่เขาตีเป็นเจ็ด
คิดเลยพระ
มาที่นี่แม่ชีนี่ก็ต้องตีเป็นสี
ไม่ยิงเนาะ
อย่างงี้อ่ะ
อืม
ตีเป็นสี แต่ย่างละสาม
อืม
เนี่ยบ่ขนาด
บ่มันเขาเลย
พระสามให้เบิ้นเขาเรียกอันพ้น จอมปลวกเขาบ่ยาย
จังหวะเนี่ย
ที่เหตุให้มันถึงตอนบัดที่นี่
<laughs> เขาอยู่เนี่ย เด็กนี้อืม
เจ็ด สี่สาม
อืม
ฝันคักฝันแน่เลยเนาะ
อืม
โอ้เขาอันนี้เนี่ยวะเจ็บคักแต่ว่านี่วะ
เจ้าพานั้น ช่วงใดเนี่ยวัน
โอ้ยฟันมันขึ้น
ช่วงตะเวนหรือช่วงไอ้กาย
ขึ้นก่อน
ไว้
เที่ยงคืนไป
ช่วงกันสิแจ้งอยู่เนาะ
บ่ก่อนที่แจ้งบ่
อืม
เลาะเลาะนี่ละเลาะตีสามกูกว่านี่ละ
อืม
เรา ฝ่ามือดึกข่อยบนฝ่ามือเรากำปั้นเบิดเฮียเบิดแหงหุ่นเด้
กำไป
บ่แม่นธรรมดาเด้คือเบิ่งข่อยว่า
ไอ้
เงา
ตีนยันเนาะเนาะตีนยัน
เงาแขนข่อยไข่เนาะเจ้า
อ่า ใครอยู่บ่อนคือพ่อย้ำใจให้เนาะ
โอ้ยคันแม่นไปฉีดวัคซีนมาใหม่บ่
อ่า
ยันเด้
ย่านเอาคืนกันวะ
เอ้ย จะขี่จังไดเด้อบนหันน่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บบักคักนึงเนาะเจ้า
เออ ห้อยเจ็ด เจ็ดสี่สาม
เจ็บคักเจ็บแน่เนาะ
มีสิทธิ์เด้อเจ็ดสี่สามเนี่ย พระเจ็ดมีสี่สี่มาอย่างละสามองค์
อืม
เออแม่สีกับสามพระกับสามเป็นบ่
อืม
อ๋อ
แต่ว่าเราเว่าข่อยฟังเราบ่ว่าพระเด้เราว่าแต่แม่ชีไหนมาขอเลขน้ำก้นหน่อยท่าน
โอ้
เราว่า
มานั่งนบขอเลยบ่เนี่ยบัด
มานั่งกันอ้อม ลูกโค้ง ลูกขวาวะ
เออ ขอเลขแน่ที
อืม ไม่เด็ก เดี๋ยวมาใส่ กูว่าผีซะหรอก
อ่า
เลย ตีนเทือบ ห่วยดังเฮิ่มรถเนาะ
เออ
มันดังบักแห้งพุ่นแล้วเจ้า
จนเสด็จเนาะ
อืม ผู้
บ่ดังค่อยเด้อ
ผู้ห้องเพื่อนเมสีบัดเนี่ย
เออ
มันไม่เงี้ยถึงมีห้อง ตีตี
โอ้นี่วะ
โอ้ย
เอียกูจังฉบับนี่วะ ว่าที่โทว่ากูคือศูนย์คักแต่หันนี่ปุ่นเราคน มันขึ้นขอยก็ว่าเนี่ย
เออ
ข่อยเจ็บเด้
ว่าก็เจ็บแล้วเนาะตีกันเนาะไม่เจ็บไหน
จังได้จังใส่บักแกงแก้ดังตึมรถเนาะ
เออ ห้อยห้อยอย่าลืมร้องมึงเด้อยาย
อืม
มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะมาแล้ว
อืม
เพิ่นมาย้ำให้เด้อนั่นแต่ว่าเพิ่นไปย้ำให้ยายอ้วน
จังว่าเนี่ย
ย้ำให้เด้อนั่น เจ็ดสี่สามนี่นั่น
ว่าข่อยก็วางซั่นล่ะ เพราะว่าเลขมันมาตัวใดข่อยว่า
มาสามตัวเด้อนั่น พระสามเมสีสามก็ตีเป็นสาม
มันเป็นเจ็ดเด้พระเนาะ
เมสีเป็นสี่พระเป็นเจ็ด
อันนี้เว้าพื้นข่อย
สามสามสี่เจ็ด
ข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เจ็ดสามสี่
ลาที่ข่อยนี่ ว่า ข่อยฝันว่างวดมันออกอัน เขาเจ้าซื้อหาซื้อบ่ได้เนาะอันรถไถแม่นบ่
อ่ารถไถ
ข่อยว่าสร้างนี่ข่อยเป็นเก้าเด้อพอยังหวนเจ้าตีเป็นเจ็ดแม่นบ่
อืม
เพิ่นให้เฮาทั้งบนทั้งล่างนี่แหม่
อืม
บ้านเล็กที่ข่อยก็หาข่อยก็ว่าอยู่เด้ล่ะแม่
เออ งานอยู่งานอยู่
อืม มันก็เข้ากันปานนั้นตัวเก้าหาแม่นบ่
เออ
เฮาบ่ได้มันเป็นจังไดจังบ่ได้ซั่นนี่อัน
เขาบ่ซื้อไหม
โอ้ ข่อยยังว่าอยู่โอ้ยคันพากูไปเอาบัตรใดก็บ่ซื้อจังซี่กูก็เลยบ่อยากมันหรอกเว้ยว่าซั่น
คือเมียแต่เนาะบัดนี้เตี้ย
อืมข่อยว่าไอ้ลีแล้วล่ะ
อ่า
ว่าจะฮีแล้ว กูก็บ่มันถึงน้องบาทนี่ว่าซั่น
เขาเบียงบ่ซื้อเตี้ย เขาบ่ขาย
โอ้
เลยบ่ซื้อ
อะไรกับบาทเก่าอยู่นี่ว่าซั่นดอก
เออบัดไหนก็บัดเขาอยู่ถือตั้งแต่ตัวเขาอั้นเนาะ
โอ้ย
ถือแต่ตัวเขาบ่ขาย
ว่าสิว่าโอ้ยยายหมอแล้วบาทนี่เอาใส่ซะนี่สามสี่พันนี่ได้คักอยู่บ่ว่าจะเกียนเนี่ย
อืม ได้คักแน่ซะเตี้ย
โอ้ยมีแต่ว่าเรียนร้อยสองร้อยอยู่นี่ห่วย มันคือจะเป็นจังไหนนอหันนี่วะ
กูจะก็ไปคืนเด้อเนาะเตี้ย
ได้คักๆกับว่าได้จักเทียนเนี่ย
เออ
มันบ่เหมาะจักเทียบ่เอาค่อยว่า
ยังว่าสาธุจะไปถือตัวเขาเจ้าบ่ขายเลยยังว่า
เนาะ มันเป็นจังไดมันจังเป็นตะเลขอัน
แน่มันสั้นเถอะ ก็แสดงว่าเรื่องเขามันเข้าดี
จังหวะคันเลขเขาตัวนี้ล่ะเขามักเขาไปได้มาละอันโลด
อัน อัน อันบ่ออกใครที่อันออกพร้อมนี่ <laughs> เป็นแต่สั้นเลย
อืม
เงินก็บ่ได้เนาะ อืม
อันเพราะว่าเครื่องค่าเพราะว่า
นั่นแล้ว
โอ้ย
เปิดออกมาซอย
เมียนซ้ำ
เฮาพัดบ่ได้บาดที่นี่
ออกมา
นั่นล่ะมันเลยเสียเปรียบหมู่นี้ล่ะ
นั่นออกเลย
บ่แม่นเฮาบ่ได้ดิเฮาได้อยู่แต่ว่าเฮาเฮาเอาบ่ได้
บอกก็บ่แม่นว่าย่องมันเถอะเขาได้อยู่เทียเลย
ได้วุฒิแต่ว่ามันเอาบ่ได้ก็จังว่า
อืม มันก็เลยพอหยำยำนี่
อืม
เห็นสีเศร้าเพิ่นพอเสียดายเห็นสีใบพอขี้เดียดเห็นสีเอาทิมเพิ่นคือฮอดอยู่นี่
อืม อ่า
มันก็เลยเป็นจังไดล่ะ เพราะ กะลากะซังนี่ล่ะเขาว่า
อืม มัน
อีสูกับบักลาน้าบาขี่กระต่ายนี่ล่ะ
<coughs> กาลากาสัง อ่า
เออปีนี้ว่าเที่ยวแคนแคนปีหน้าแห่งจังคือเขาอ่าน เนาะ
<laughs> เออ
อีหลีเด้
อืม
มันเป็นจังไดก็ยังว่าข่อยว่าตัวโอ้ย
ดวงศีลศีลเฮา
ขอบัดใดกับบัดนั่นแท้เนาะข่อยว่า
ดวงเฮาศีลเฮา
อันท่านมันเป็นหยังเนาะข่อยว่า
กันบ่กันกัน บ่มันว่าเฮาได้บ่ตรงจังซี่เนาะ ตรงกูเทียมันเอาบ่ได้
ตรง อืม คิดว่าฝันว่าได้อาบน้ำกับมีนางกับคักเนาะ
เออเกี่ยวนั่นก็คักอยู่
อืม คักคือกัน คันมันก็เปลี่ยนศูนย์ได้ได้เขาว่าโอ้ยมันก็เงียดออกจาก
อืม
เก้าศูนย์นี่น้องวันเนาะ
แม่น
ผุนมันได้มาทุกงวดทุกงวดเด้ ได้ตั้งแต่เลขแม่บ่ได้เงินแม่
ก็นั่นแหล้ว หรือเขาขอแต่เลขก็สิว่าเขาบ่ได้ขอเงินนำบ่ เออบัดที่หลังเขาไปขอเขาต้องว่าขอถึงเลขถึงเงินเด้อผู้ใหญ่บางทีว่า
เพิ่นสงสัยอยู่ข้อนี่ล่ะ
เออเขาต้องเว้าให้เปลี่ยนเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่าเป็นน้ำผมปากผมเว้าดีนี่เนาะ
<laughs> กรณีไว้
สิแม่นอยู่เด้
ตันเพิ่นสิว่าบ่เนาะ
โอ้ขอเลขแล้วให้ได้เงินพร้อมเด้อบางสิเด้อบัดที่หลังเจ้าจะว่าอั่นให้เพิ่นมานิยมสมพันธ์ซื่อเด้อ
<laughs>
ให้ได้ทั้งตัวเลขให้ได้ทั้งเงินได้มา
แต่เพิ่นสิว่าคนถามดีผีถามให้บ่เนาะ
อืม
โอ้ย เอาว่าเปลี่ยนแล้วต้องเอาไหม
นั่นแล้ว
<laughs> ต้องแก้ไหมแก้ไหมเลยเฮาบ่ได้
แต่ว่าเจ้าย่ำเจ้าย่ำดูดูเด้อ
อืม
ไอ้ไอ้เจ็ดสามสี่เนี่ย
อืม
สามตัวนี่ย่ำดูดูไปตัดเอาพี่น้องฟังอยู่ก็ไปตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ